ไอตัวขาวๆไอตัวพูดอะ
ไอ้ซัส
อสุจิเดินได้
คุณอย่าพูดเถื่อนดิคุณพูดเถื่อนเกินไปในคลิปอ่ะ
จริง ก็ขาวๆอะ
คุณพูดเถื่อนเกินไป
เราจะไปกินเข้าไป
คุณทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นทำไมคุณไม่พูดว่ากรรม
ไอสัตว์ งั้น
กรรมมันดีกว่า
งานเน็ต แป๊บนึงนะขอดูหน่อยดิ
โอ้
ขอดูแบบ
ชิ
ตกจะไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่
เก็บเก็บเก็บ เฮ้ยนี่เลดได้ละ โอ้กลับกลับกลับอุ้ยข้างหลังสั้น อุ้ย อุ้ยเอ้าสั้นตาย เฮ้ยเขาเก็บได้มาสองอันเขาเก็บได้มาสองอันโอเค
มันไม่ เขาเพิ่งรู้เลยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
ใช่ไงมันก็ต้องมีสี่ตัว
มันมีประมาณล้านกว่าตัว
โอ้ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
โอ้
เร็วจังวะ เขาเอาไปแล้วเขาไปหาด้วย
ครบแล้วไงต่อ
เขากำลังเดินไป
อุ้ยมันเดินมา มันเดินมา โอ้ my god
มันไล่ตาม
holy shit
เราเจออสุตัวเจอกรรมเดินได้แล้ว
เออ นั่นแหละ เนี่ยมันเดินตัวอยู่นะ โอ้ เพื่อน เออ เพื่อนตาย เพื่อน เพื่อนยืน เออ
ไอ้นะพวกตัวเล่นอะไรกันนะ The Mimic
ดัมมิมิก
The Mimic
คุณหายไปไหนไม่รู้เราก็เลยเล่นไปก่อน
The
มันเรื่องแสงจังวะ What is it
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ทำไงอะไรต่อ
มันจ้าเหลือเกิน
ไม่รู้ทำอะไรต่อตามเพื่อน
มันจ้าเหลือเกิน
มันจ้า
แม่งสว่าง
ถ้าคือให้ทำอะไรต่อ
ตัวเหี้ย
คือให้ทำอะไรต่อ เดินเข้าไปในแสง
เข้าไป
ก็ไม่มีอะไรนี่
นี่ไง
เออ
อสุจินี่ไงกำเดินได้เขาเจอแล้ว
มันเพื่อน
เกลียดหน้าตามัน
แล้วไงต่อ
คุณจะ
มันบอก หรือ มันบอกว่าอะไร
What do we do now แล้วไงต่อ
I don't know
เพราะว่า
ปรับกราฟิกเต็มสุด โอ้ ภาพมันดีเกินไป
มัน จ้าเหลือเกินไอ้ตรงนู้นแหละอยากไปตรงนู้นว่ะ
ก็ทางออกไง
ไหนอ่ะ
ไปไหม
ทางออกไง
ทางเข้า
ไปไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ มันต้องมีทางออก เฮ้ย มันบอกว่าเราต้องหาทางออกเว้ย มันมีทางออก
นั่นไง
โอเค ไม่ใช่น้ำทางเข้า ทางที่เรามา
มัน
เฮ้ยลองตามสั้นๆไปได้เวลาหาทางออก เจอแล้ว มัน
เจออะไร
คือมันตกใต้ผ้าห่มอ่ะ ก็พูดหยิบไปอ่ะ พอมันหยิบแล้วมันก็ตกอ่ะ หยิบมือถือไม่ดูแล้วมันมีแว่นอยู่ข้างบน
นะ ไม่นะผ้า
ออฟตัส
ไม่นะเตียงนอนมันกินผ้าห่มเข้าไป
ไม่เขาว่าลองเดินตรงไปเรื่อยๆดีกว่า เขาว่าทางออกมันต้องน่าจะอยู่
อยู่กับเพื่อนๆเหมือนจะเป็นเหมือนแบบฝาแฝดกันด้วยใส่ชุดเดียวกันหมดเลย
มาเราตามมาอ้าวคุณหายไปไหนแล้วอ่ะ
เขาจะไปตรงกับข้างกัน
เอ้า ไม่คุณเดินตรงไปเรื่อยไม่ถึงตรงเนี้ยตรงต้นไม้อะแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ
มันจะทางออกนั่นคือทางออกเหรอ
ไม่รู้ลองดูก่อน
งั้นตัวเดินตรงนู้นก่อนเขาจะเดินตรงนี้ไหม
เดี๋ยวโดนผี jump scare ไม่เอาโอ้นะผี
เขาเจอ control
ตัวเชียอะไรเนี่ยนี่มันคาพอม
กระป๋อม
มันคือกระพอม
กระป๋อมแมน กระป๋อมแมน
กด
in the way
จุก ครับ
เฮ้ย
จุกครับเลย
เฮ้ยเขาเจออะไรไม่รู้ตรงนี้ด้วยอ่ะเขาเจออะไรไม่รู้อ่ะ
บัตเตอร์ไฟ
มาดู
ไม่มันคืออะไรไม่รู้มันเป็นแสงแดงๆอ่ะ
พระแสงเลเซอร์
ไม่ตัวมาน้อยตัวอยู่ไหน
อยู่ตรงกลาง
เขาอยู่กับ
โอเคเดินตรงมาเรื่อยๆเดินตรงมาเรื่อยๆถ้าตัวอยู่ตรงกลาง
เขาอยู่
ก็เลี้ยวซ้ายตัวเห็นเขาไหม
เขาเจอพระแสงเลเซอร์เขาเจอพระแสงเลตัวเจอพระแสงเลเซอร์เขารู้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 อย่าเถียงเขารู้ตัวเจอพระแสงเลเซอร์
ไม่
อันนั้น
ไม่ตัวอยู่ไหน
อันนั้นตรงนี้
กำลังกลับั
ต วไหนมาตรงกลางมาตรงกลาง
โดนเขาโดนอุเราตังไล่ค่ะ
รีบมาตรงโอ้มันมา
เข้ามาตรงกลางเหรอ
ปรับแสง
ตรงกลางแล้วเดินลงมาเรื่อยๆให้แบบเดินตรง
ปรับไอ้ M3
เนี่ยซ้ายมานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้เจ็ดมาตรงนี้
ซ้ายทางนี้เดินกลับไปไหน ทางนี้ เดินกลับมาตรงกลางทางนี้
ข้าพเจ้าเห็นเจ้าแล้ว กำลังพุ่งแล้ว
ทางนี้เร็วๆ
รอเขาด้วย
เร็วๆกีตัวไหน
รอด้วยรอด้วยกำลังเดินไปกำลังเดินไป
ข้างหน้าเดี๋ยวรอกี่ก่อนรอกี่ก่อน
ต่อไปใครมานั่ง
สั้น
ไม่รู้
ๆรอกี่ก่อนดี
รอเขาแป๊บนึงค่ะสั้นไปนู่นก่อนเขา
ซันมันไม่รอเลยอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลย
มันม
พูดี
เดินลงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ให้สุดเดินลงไปสุดแล้วเลี้ยวซ้ายโอเคปะ สุดๆแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ไปให้สุดแล้วหยุดที่พระแสงเลเซอร์ มันตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยมันก็จะมีแสงเลยเนี่ย
What is it โอ้ อินนี่
มันบอกว่าให้
มันมีสองตัวมันกำลังแบบ
อะไร อ๋อนี่ไง warp ไปแล้วเนี่ย
ไป
นี่ไงไม่ยอมมา เนี่ยเรา warp ได้
เขาเจอ อะไรไม่รู้อะไม่โคตรเพลียเลย
เออป้า
วิ่งได้ไหมวิ่งได้เหมือนเดิม อู้
jump scare ไหมเนาะ
อู้ อู้
เขาจำได้อยู่ถ้ามันเป็นบ้านมันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่
อู้ อู้ อู้
jump scare
อู้ อู้ อู้
Oh my god โอ้โอ้โว้โว้โว้ตัวอะไรนั่นน่ะ
อู้ อู้ อะไร
เซนเอ๊ะ
มันเหมือน
เซน
ฆ่ามัน
chapter 2เลยมันเหมือน
โต
chap โอ้
มีใครเอาน้ำดื่มเอาน้ำเย็น
เฮ้ยนี่ไงชัดเจนด่านนี้ jump scare เขาจำได้มี
เจล
jump scare
ไอตัวอันนี้มันเรามีมิสเตอร์มิส
ได้ butterfly spirit แล้วไปทางไหนต่อ
ไอตัวเราเจออะไรแบบ
เฮ้ยอย่าปิดประตูดิ
หนอนนะเราเจอหนอนแล้วต้องเจอกับตะขาบด้วยอ่ะ
เอาด้วย
เออใช่
ไอตัว
แล้วเราจะเจอกระท่อมเลย
มิสเตอร์หนอน มิสกับมิสตะขาบ
แล้วเจอดักแด้
เนี่ยใช่ดักเด้
แล้วก็ผีเสื้อ
อุ้ย
ได้ไงดักแด้
มันโผล่มาได้ไงเนี่ย
มันดักแด้โอ้มัน
ไม่รู้จัก
คือดักแด้มันคือดักแด้มันคือดักแด้เขารู้เขารู้เอาดักแด้ได้ไงดักแด้
ก็ไม่อยากรู้เอ้ยไปที่ต่อไป
มัน จ้าเหลือเกิน
อะไร ไม่รู้จักแล้วมันทำไม
ก็เหมือนเห็นอะไรลางๆตรงนั้นว่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาอะไรทำ
เขาตอนนั้นเขาเจอเห็นอะไรลางๆนั่นมันเหมือนเป็นแบบอะไรไม่รู้มันแบบโซ่เต็มเลยอะ
เออนั่นแหละ
ที่มันเงามันเห็น
เฮ้ย โอ้ยด่านนี้เขาจำได้มันมีตัวตะขาบเว้ยแล้วเราต้องซ่อนในหญ้า
อู้ ไม่เป็น นี่
เขาจำเนี่ย
อย่า spoil นี่อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil
ไม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่าให้เราซ่อนในหญ้ามันมีตัวนั้นอยู่
ครับ
ย่ามสุหาที่เราซ่อนได้เลย
กินน้ำหลังจาก1
ไม่
ชั่วโมงเสร็จแล้วมา
มันก็ต้องบอกอยู่แล้วมันก็บอกอยู่แล้วก็ด่านนี้มันก็ต้องมีมันก็ต้องบอกมันก็ต้องเนี่ยซ่อนในต้นเนี่ย
กินน้ำหลังจาก1 ชั่วโมง
ซ่อนในเนี่ย
มันเหมือนในด่านที่สี่อะด่านที่สี่ตอนจบเหรอ
ไม่ต่อยซามูไรแต่นี่มันเป็นตะขาบอะ
มันพัฒนาร่างมาจากซามูไรแน่นอนเลย
เอ้ยเนี่ยบ้านเข้าบ้าน
มัน ไอซามูไรมันกลายร่างเป็นตะขาบแน่นอนเลยเขารู้
ต้องการกุญแจ
ตาถ่วงเหมือนกัน
Witch Trial ถ้าเราผ่าน
อืม นี่อะไรอ่ะ
Witch Trial ใน
เฮ้ยตรงนั้น
Nightmare
ครับ
ถ้าเราผ่านใน Nightmare มันก็จะเราก็จะ ได้โคมไฟดูลิตี้ด้วยนะ
ไไล่เราจะตายน่าสงสาร
สอนเราด้วย Holy shit
โอ้ยสุด
โอ้
ได้ยินเสียงอย่าง มันมีอะไรเดินมา
อะไร
เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหมือนมีอะไรเดินมา
เสียงเราเปล่าเฮ้ยมองหน้ามองหลังเสียวทั้งหน้าเสียวทั้งหลัง
คิโมจิ
ซ่อนในยากก่อนไหมซ่อนในยากก่อน
จริงมั้ยจริง
<laughs> ซ่อนในยากก่อนไหม
เสียงอะไรวะ กระป๋องบิด
ซ่อนในยากก่อนดี
นะอันนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณตัวเล่นเดอะมิมีชัตเตอร์อะไรอ่ะ
โอ้นี่โอ้ตะขาบ
ไม่
ไอเนี่ยตะขาบ
กูว่าเฮียอะไรเนี่ย
Witch Trial เนี่ย
กูเฮียอะไรเนี่ย
ตะขาบ
กูว่าเฮียอะไรเนี่ย
Witch Trial เนี่ย Witch Trial อ่ะ
อุบาทที่สุดที่กูเคยเห็นเลยเนี่ยอุบาทที่เฮีย
ใช่ไงโคตรอุบาท เฮ้ยเขายาก
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนกัน
เนี่ยเสียงมันแบบ
มันเออ
สารยาเดี๋ยวถ้าเห็นเราตายหมด
โทรศัพท์มัน
มันเออใช่ไหมเขารู้มันเออ
น่ากลัวนะเนี่ย แล้วคือให้เราทำอะไรอ่ะ เอากีเดินเดินไปแล้วเหรอ โอ้ทางแย่โอ้หลายทางด้วยนะ
ขอไปทางประตูแล้วกัน
นั่นแหละไปด้วย ตุ๊บไปได้ตึ๊ดตึ๊ดคือเราแยกทางจากเพื่อนเลยนะเนี่ย
ใช่เลย อุ้ย
ตรงนั้นมีอะไรบางอย่างดำๆ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นบ้านเขาเห็นบ้าน
ไหนวะ เฮ้ยมันมา อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ตะขาบแล้ว อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย
ไททัน ไททัน60 เมตร
อุ้ยตะขาบมาด้วยตะขาบมาด้วยอย่าออกไป
ตะขาบมันมีปากใช่เหรอวะ
ปะปะเดินไปนี่ไงบ้าน
พวกตัว chapter อะไรอ่ะพวกตัวเล่น chapter อะไร
มาดู Witch Trial อันนี้มัน Witch Trial
วิชัยเอาเลย
มันบอกให้อาหารสองดาบสองอัน
เอ็กคาลิเบอร์ เฮ้ย แปลว่ารู้เขารู้แล้วบ้านนี่เป็นของใครรู้ไหมที่นี่รู้ไหม
อะไร
ซาซารู้ไหมบ้านนี้ของใคร
มันมา มันมา
บ้านนี้เป็นของอะไรนะ เป็นของอะไรรู้ไหมบ้านนี้เป็นของไอ
เฮ้ยมันมาไททันนะหนี
บ้านนี้เป็นของคิริโตะเว้ยสองดาบไง
ไป
เฮ้ยเขาคือพิซซ่าในพุ่มไม้
เออ
หนีหนีวิ่งวิ่งไม่ทันแล้วหนี run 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 run
บ้านนี้ เป็นของคิริโตะมารู้เว้ยเขาศึกษามาละ
เพื่อนช่วยด้วย โอ้ยเราเจอเพื่อนแล้ว โอเคเพื่อนขอบใจตัด
เพื่อนมาไกลขนาดนี้
part